ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยนะคะเซียน ได้ยินเสียง
ครับ
เซียนสมุทรอีกแล้วนะคะงวดนี้ตามแนวทางความฝันของเซียนสมุทร หวยรัฐบาลไทยนะเซียนในงวดวันที่16มีนา ก็ถ้าฝันดีฝันเด็ดเราก็อยากมาเล่าแนวทางให้แฟนช่องได้รับฟังเหมือนเดิมนะเซียน สำหรับแนวทางตัวเลข
ครับ
เป็นไงบ้างคะเซียนได้ข่าวว่างวดนี้ฝันดีอีกแล้ว
ครับฝันดีแล้ว
ค่ะ
ฝันวันนี้
สดสดร้อนๆเลยใช่ไหมคะเซียน
ใช่ฝันสดๆร้อนๆเลย
อืม ค่ะคลิปนี้ก็
กำลังว่าจะโทรไป เล่าความฝันให้ฟังอยู่พอดีเลย
ค่ะพอดีทักเลยนะเซียนเนาะ ทักปุ๊บเซียนก็บอกว่าฝันดีแล้ว
ใช่
ค่ะเซียนโอ้ดีมากเลยก็แนวทางความฝันถ้าฝันที่จะ เป็นแนวทางตัวเลขเราก็ไม่อยากปิดบังนะเซียนเนาะมาเล่าสู่กันฟังเพื่อจะได้โชคได้หมานด้วยกันเข้าไม่เข้าก็
ครับครับ ใช่ ครับ
พิจารณาเอานะเซียนเนาะ
ฝัน
แนวทางความฝันแนวทางตัวเลข
ใช่ใช่
โอเคค่ะเซียน อ้าว วันนี้ฝันว่ายังไงคะเซียนเข้าเรื่องเลยค่ะ
วันนี้ฝันว่ามี คนเอาเด็กมาให้ ฝันว่าได้อุ้มเด็กแล้วก็เป็นเด็กผู้ชายขาวโจ๊ะเลย พอเส้นมาอุ้มแล้วทีนี้
โอ้
ขี้ใส่เส้นเต็มไปหมดเลย
โอ้ค่ะเซียน ฝันดีอีกแล้วนะเซียนเนาะ
ได้ฝันแบบนี้เลยมัน ฝันว่าไม่รู้ว่าไปที่บ้านไหนที่ไหนสักแห่งหนึงนั่นแหละไปแล้วก็ทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
เอาเหล็กมาให้
ค่ะ
เอาเหล็กมาให้เด็กก็ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเป็นเด็กน้อย
ค่ะ
กำลังน่ารักอ่ะ
โอ้ค่ะเซียน
ขาวโจ้เลยนะ พอเช็ดอุ้มแล้วก็ที่นี่ ขี้ใส่เส้นเลยที่นี่เต็มหมดเลย
โอ้เด็กเด็กผู้ชายขาวจั๊วะแล้วก็มีคนอุ้มมา
ใช่
ให้เซียนอุ้มเนาะ
ใช่ใช่มี
อืม เขา
คนหนึ่งเอามาให้เส้นอุ้มพอเส้นอุ้มแล้วทีนี้มันขี้ใส่เส้น
ค่ะ ค่ะ
เต็มไปหมดเลย
อืม โอ้เซียนเหมือนงวดก่อนนู้นที่เซียนฝันว่า
ใช่
มีได้กินขี้ด้วยนะเซียนเลาะงวดนั้นเนาะออกเลข
ใช่
ขี้เต็มๆเลยนะงวดนั้นนะที่แอด
ใช่
ได้คุยกับเซียนเนาะเซียนเนาะ โอ้
ใช่
ฝันสั้นๆแค่นี้เหรอคะเซียน
ตอนสั้นๆแค่นี้แหละ เพราะว่ามันพอขี้ใส่เส้นที่นี่ก็เส้นก็ตกใจเลยทะลุตื่นมาเลยที่นี่
โอ้ค่ะเซียน
คือ ว่ามันจะให้โชคให้ลาภเพราะมันยังไงวะเนี่ยก็เลยว่าบอกเคยฝันแบบนี้เด้อะไรมา
อืม แล้วคนที่อุ้มมาให้อะค่ะเซียนรู้จักเขาไหม
ไม่รู้จัก
อืมค่ะเซียนแสดงว่าเด็กไม่ได้ใส่เสื้อผ้าใช่ไหมคะที่อุ้มมาให้
ก็เลยใส่เสื้อผ้าเลย เป็นเด็ก
อืม
โอ้เด็กน่ารักมากเลย
เด็กผู้ชายน่ารักตัวจ้ำม่ำ
แต่พอมาอุ้มแล้วมัน ที่ใส่ลาที่เลย
อืม
ไปหมดเลยที่นี่ เช่นก็ว่าจิต เด็กมันก็หนึ่งเนาะ
ค่ะ
เด็กมันก็หนึ่งแล้วก็คีย์เนี่ยก็น่าจะเป็นเลขสี่เลขห้าเนาะ
ค่ะเซียน อืม
แล้วก็ ผู้หญิง แล้วก็อะไรจับแล้วก็เจ็ด
ค่ะ
ถ้าจะให้เช่นเดียวเนี่ย เช่นก็จะตี417 317นะ
อ๋อค่ะเซียน เพราะว่าเลขตอนนั้นที่เซียนฝันเห็นขี้แบบนี้เลขตอนนั้นออก15นะเซียนเนาะ เพราะว่าเลขขี้ที่แอดแปลให้มี13
ใช่ใช่
15 17นี่จะเป็นเลขขี้แล้วก็รอบนี้เซียนสมุทรฝันเห็นเด็กด้วยเด็กก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วนะเซียนเนาะ
ใช่
งวดเนี้ย
ใช่เด็กก็มันเป็นหนึ่งเช่นวัน13
อืม
14 17นี่แหละสามหางนั่นแหละ
ค่ะ ถ้ามาแนวนี้ก็น่าจะตีใส่เลขคี่แล้วก็เป็นเลขเด็กเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
อืมค่ะเซียน ส่วนตัวเซียนที่ชอบมากๆอ่ะแปลให้หน่อยค่ะเซียนตัวไหนบ้างนะถ้าเป็นสามตัว
อ่า เช่นชอบ317
เดี๋ยวนะ ก็เดี๋ยวนะเลขถ้าสามตัวถ้าแปลใส่ก็จะเป็น3 1 7ค่ะเซียน
ครับ ตัวกันก็กัน417
แล้วก็417เหรอคะเซียน
ครับ
417ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ แล้วชุดสองตัวค่ะเซียนถ้าชอบตัวไหน
ชอบ117กับ14
อ๋อค่ะก็คือแปลใส่เด็กน้อยเลยนะเซียนเนาะ
ใช่
ก็
1331ในค่อนข้างจะออกยากเนาะ
17แล้วก็ 14 13ก็กันไว้เนาะเซียนเนาะ
ว่ามัน ได้กันไว้
อืม กันไว้อีกตัวหนึ่งคือ13ก็เป็นไปได้เหมือนกันทั้งถ้าเลขเด็กตีก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเลขคี่ก็มาตรงๆอยู่แล้วเซียนเนาะ
ใช่ บางที่อะปกติเราถ้ามันฝันเห็นที่เนี่ยมันคล้ายๆเลขมันจะมาเบิ้ล
ค่ะ
บางทีมันจะมาเบิ้ลอะไรเบิ้ล3311อะไรพวกนี้
อ้าว
มันออกวันอาทิตย์ด้วยหวยเนี่ยนะ
ค่ะ แล้ว
ย่านมันเบิ้ล
อ๋อค่ะเซียนเป็นไปได้นะเซียนเนาะเลขเบิ้ลเนาะ
ใช่
อืม เลขเบิ้ลถ้าเซียนชอบคือ33กับ11ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืมเดี๋ยวกันไว้หน่อยหนึ่ง ก็เลขเบิ้ลก็ถ้าคนไหนที่ชอบค่อยจัดเนาะเซียนเนาะเป็นไปได้นะคะเลขวันอาทิตย์
ใช่
11กับ33 เลขไม่ได้กลับเลย ส่วนตัวมากๆส่วนตัวเซียนนะคะที่ชอบมากๆอ่ะตัวไหนคะ
ใช่ไม่ได้กลับนะ คือว่ามันจะมา77
เพราะว่า1กับ7 ก็เป็นตัวเดียว
1กับ 7ก็ตัวเดียวกันนะ FC ก็เดียว
ค่ะ
ที่เราก็แล้วกัน ว่าถ้าเราจะตีไปมันก็จะเยอะ
เดี๋ยวเอสกันไว้เลยแล้วกัน77แล้วก็ชอบมากด้วยไม่ได้ออกนานแล้วนะเซียน77เนาะ
ใช่ ใช่
ก็คือถ้าชอบเลขเบิ้ลก็จัด3ชุดนี้คือ11 33แล้วก็77นะเซียนเนาะ สำหรับเลขเบิ้ลถ้าคนไหนไม่ชอบก็ผ่านได้เลย
ครับ
แต่ว่าสำหรับส่วนตัวเซียนถ้าเลขเบิ้ลก็ คิดจัดให้แค่3ชุดนี้ถูกต้องไหมคะเซียน
ครับผม
แล้วชุด2ตัวค่ะเซียนที่ชอบมากๆอ่ะชุดไหนคะ
เป็นอะไรชอบ17
ค่ะโอ้ ที่ชอบมากๆวงกลมไว้เลยนะ17
ครับ
ค่ะ14ชอบไหมคะเซียน
เพราะว่า14ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่
แสดงว่าชอบมากที่สุดคือ17แล้วก็13กับ14เป็นตัวรองนะเซียนเนาะ
ใช่ ครับ
โอ้งวดนี้แล้วก่อนที่เซียนจะฝันน่ะได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ยัง แล้วค่อยนอนฝันเนี่ย
ซื้อ เส้นซื้อมาแล้วสองชุด ชุดหนึ่งเป็น422
ค่ะ
อีกชุดหนึ่งเป็นชา337
อ๋อที่ซื้อลอตเตอรี่แล้วค่อยมานอนฝันนะเซียน
ใช่ใช่เส้นซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้ว อันนั้นไม่ได้ฝันหรอกไปเจอแล้วก็ ไม่รู้จะเอาตัวไหนอ่ะ
ค่ะ
เราซื้อ ใช่
อ๋อ
บางทีเราก็ซื้อโม่ซื้อมามันก็ถูกได้ก็เลยว่านี่เลย
อ๋อแสดงว่าเซียนก็ชอบเลขเบิ้ลเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเอา ตามไปใช่
อ๋อซื้อลอตเตอรี่สี่อะไรนะ22
422แล้วก็337
422กับ337โอ้แสดงว่า เซียนคิดว่าเลขจะมาเบิ้ลเหมือนกันแล้วเนี่ยเซียนเนาะ ซื้อตัวนี้แล้วค่อยนอนฝันฝันว่ามีคนเอาเด็กมาให้แล้วก็มาขี้ใส่เต็มตัวเลย
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าคนไหนชอบค่อยจัดกับเซียนนะเซียนเนาะอันนี้เขียนไว้ให้พิจารณาเฉยๆนะคะสำหรับ
ใช่ ครับ
ลอตเตอรี่ชุดของเซียนชุดนี้ ค่ะเอางวดนี้ ระหว่างเลข ความฝันที่เซียนฝันวันนี้กับเลขลอตเตอรี่ชอบชุดไหนคะเซียน
อ่าจริงๆเราเช่นก็ชอบทั้งสองคู่นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าชอบเลขความฝันมากกว่า
ค่ะ อืมเพราะว่าตัวนี้ฝันแป๊บเดียวแล้วก็ฝันจำด้วยนะเซียนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม เซียนเคยฝัน
ที่เช่นชอบใน
ค่ะ
ฝันว่าอุ้มเด็กเรา เด็กขี้ใส่เนี่ยนะเช่นชอบมากเลย
ค่ะ
ไม่ว่าถ้าเราฝันเห็นขี้ใน ก็ต้องได้โชคได้ลาภเนาะ
โอ้สาธุค่ะเซียน แอดก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าเซียนสมุทรเคยฝันเกี่ยวกับขี้หลายรอบแล้วก็ได้โชคนะเซียนเนาะเลขมาเต็มๆเลยทุกรอบเลยอ้าวงวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มา
ใช่ใช่ ไม่แน่ อาจจะมา
ค่ะ
ต่างประเทศก็ได้นะพวกนี้ไม่แน่เหมือนกันติดไว้สักนิดสักหน่อยก็ได้ถ้าใครมีทุน
ใช่ค่ะเซียนสำหรับคนที่ชอบไปเที่ยวลาวพัฒนานะเซียนเนาะ จัดไว้ก็ได้นะคะเลขความฝันเซียนสมุทรอ้าวแล้วก็งวดนี้ก็ขอให้ได้ไปถึงหวยรัฐบาลไทยนะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
สำหรับเลขความฝันเซียนสมุทรอ่ะขอบคุณแนวทางดีๆนะคะเซียนที่แบ่งปันให้แฟนช่องเราให้ขอให้เซียนสมุทรได้โชคได้หมานแล้วก็ให้แฟนช่องเราได้โชคได้หมานค่ะ
ครับ
ขอบคุณเซียนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือสรุปตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของเซียนสมุทรนะคะเซียนสมุทรฝันดีฝันเด็ดอีกแล้วท่านผู้ชมถ้าเพิ่นฝันแนวนี้แทบจะบ่พลาดเลยนะคะฝันว่า ได้เด็กอุ้มเด็กน้อยเนาะท่านผู้ชมแล้วก็เด็กน้อย ขี่ใส่เต็มตัวเลยนะคะเพิ่นฝันเห็นขี่ย่ามใดมีโชคย่ามนั้นนะคะพิจารณาเอานะคะท่านผู้ชมเด้อเพื่อจะแม่นเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันนะคะงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟัง พิจารณาเอานะท่านผู้ชม ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ